ทุกคนพร้อม ผมพร้อมแล้ว น้องอุ้ยก็พร้อมเรียบร้อยครับ เราจะมาเริ่มต้น The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้กัน จากสายของน้องอุ้ยนะฮะหนึ่งใน วี เจ ของทาง Rooms ของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับอุ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ วันนี้เราได้คุยกันก่อนหน้านี้พี่พอทราบแล้วแหละว่าเอ้ยน้องอุ้ยมีเรื่องผีๆจะมานั่งคุยกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือน้องอุ้ยก็เป็น
ค่ะ ใช่แล้ว
วี เจ อยู่ในส่วนของ Rooms ด้วย นะฮะนั่นก็คือแสบทรวงทะลวงไส้นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้พี่ถามหน่อยพี่ถามหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาลง
ต้องค่ะ จ้ะ
detail รายละเอียดกันแสบทรวงทะลวงไส้คืออะไรอะน้องอุ้ย
แสบทรวงทะลวงไส้นะคะก็เป็นรายการบันเทิงนะคะ
จ้ะ
ที่เมาท์มอยเรื่องบันเทิงเรื่อง gossip
อ๋อเรื่องเกี่ยวกับ
เรื่องเผือกของชาวบ้านนะคะ
gossip เรื่องเกี่ยวกับดาราเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกระแสสังคม
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เออนะฮะเมื่อกี้ใช้คำน่ารักเรื่องเผือกของดารา
ใช่ค่ะ ต้องเราต้องมีคำว่าเผือกอยู่ในนั้นทุกคนต้องรับประทานเผือกกันให้เยอะๆนะคะ
เออ เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คำว่าเผือกมาแรงมาก
ใช่ค่ะ
เออนะฮะอ่ะอุ้ยแน่นอนว่าคนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของพี่นะถ้าเป็นแนวอย่างนี้เนี่ยพี่ต้องถามก่อนทุกครั้งเลยฟังจากเสียงอุ้ยแล้วอุ้ยเป็นคนที่ดูร่าเริงแจ่มใสถามหน่อยฮะเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆทุกวันนี้ก็ยังเชื่อห้าสิบห้าสิบ
อืม
อือฮึ
ห้าสิบห้าสิบ
เพราะว่าใช่ค่อนข้างไปในทางที่ยังไม่ค่อยเชื่อนักอือฮึเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนกลัวผีมากก็เลยไม่อยากเชื่อดีกว่า
อืม อืม ไม่
อะไรอย่างนี้
ไม่ไม่อยากเชื่อไม่เชื่อแต่ทำไมกลัวผีอ่ะมันมันย้อนแย้งมันขัดแย้งกันป่ะ
มันย้อนแย้งก็คือแบบ
อืม
ก็ไม่อยากรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อละกันไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการฝืนตัวเองไม่ให้เชื่อใช่ไหม
ใช่เหมือน protect ตัวเองไงเหมือน
ใช่ไหม
protect มันไม่มีจริงหรอก protect ตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นการปลอบใจตัวเองไปในตัว
ใช่ อะไรประมาณนั้น
เออนะฮะแล้วเคยเจอผีไหม
เคยเจอนะคะมันอย่างวันนี้ก็ก็น่าจะเป็นผีแหละ
ที่จะมาเล่าเรื่องของวิญญาณที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าไม่ได้เจอแค่คนเดียว
เรื่องนี้เกิดขึ้น นานหรือยัง
ประมาณมหนึ่ง
ประมาณมหนึ่ง
คิดดูมีเซนส์ตั้งแต่ประมาณสิบสองสิบสามได้อะ
โอ้โอ้โหแสดงว่าเป็นเป็นคนที่มีเซนส์พอสมควรนะ
อือฮึ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ฮะเรื่องของวิญญาณที่ไม่ได้รับเชิญเป็นยังไง
อ่ะก็เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นตอนที่อุ้ยอยู่มหนึ่งนะคะประมาณ อ่าสิบสองสิบสามอะไรอย่างนี้แล้วก็คือ
อืม
คืออุ้ยก็มีเพื่อนนะคะคนหนึ่งเพื่อนสนิทมากๆอยู่ด้วยกันแม่เอามาให้อยู่ด้วยกันที่บ้านเลยนะคะชื่อน้ำหวาน
ครับ อืม อืม อืม
น้ำหวานจะเป็นคนที่ฮอตมากตอนนั้นฮอตจริงๆอ่าฮะซึ่งฮอตอย่างนี้เขาก็ต้องมีแบบเหมือนผู้ชายเข้ามา
ครับ อ่าฮะ ครับ
ผัวพันใช่ไหมคะคิดดูอายุสิบสามอ่ะ
อืมอืม
ฮอตขนาดไหน
อืม
นะคะแล้วก็ เขาก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อหน่อง
ครับ
อือฮึซึ่งตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือน้ำหวานก็ใช้โทรศัพท์บ้านโทรไปหาหน่องว่าเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะแวะไปหาที่บ้าน
อืม ครับ อืม
คือในการที่แวะไปหาคือเมื่อสมัย Puppy Love เนี่ยนะ
ครับ
คือเหมือนแบบไปเห็นหน้าบ้านเขาผ่านหน้าบ้านก็ยังดี
ก็ยังดีอืมอืมเคยเป็นเคยเป็นเคยเป็นเอา
อารมณ์ประมาณนั้น
แค่เห็นแค่หลังคาบ้านก็รู้สึกดีแล้วอ่ะ
ใช
เอ่อเออ
อารมณ์แบบประมาณนั้นแต่คือซึ่งอยากเห็นตอนกลางคืนนี่สิจะทำยังไง
ครับ อืม อืม
อุ้ยเป็นเพื่อนเพื่อนก็ชวนเพื่อนแบบเฮ้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ช่วงนั้นก็จะประมาณสักสี่ห้าทุ่มแหละ
อืม
คือคิดดูว่าเด็กอายุสิบสิบสามเนี่ยจะออกจากบ้านสี่ห้าทุ่มคือพ่อแม่นี่คือต้องแบบไม่ได้แน่ๆใช่ไหมคะ
อืม ครับครับ
ด้วยความที่ไม่ใช่เป็นเด็กเรียบร้อย
อืม
ก็แก่นเสียวบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ
น้ำหวานและอุ้ย ก็เอามอเตอร์ไซค์เข็นไปหน้าปากซอยเลย
อืม ครับ
กว่าจะได้สตาร์ทรถออกไป
คือเข็นออกไปเพื่อไปสตาร์ทหน้าปากซอยฝั่งนู้นเลยไกลๆอืมอืม
อือฮึ จะได้ใช่ ให้พ่อกับแม่ไม่รู้คือแอบออกไปอ่ะอือฮึ
ครับ ครับอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาจับได้ก็บอกอีกทีนึงอ๋อหิวข้าวอะไรอย่างนี้เออ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ระหว่างทางที่จะไปหาหน่องเนี่ยนะก็จะผ่าน วัดแห่งหนึ่งแถวดอนเมือง
อืม ครับ
อืมซึ่งวัดนี้คนทุกคนก็น่าจะรู้จัก
อืม
อือฮึก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรแล้วก็
ครับ
อ่ะเลี้ยวเข้าซอยเอ่อหมู่บ้านเพื่อนตามปกติเลย
อืม
อือฮึ หมู่บ้านเพื่อนเนี่ยพอเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นซอยที่หนึ่งซอยที่สองซอยที่สามซอยที่สี่ซอยที่ห้า
ครับ ครับ
เพื่อนอ่ะอยู่ซอยที่ห้า
อืม
อุ้ยก็ขับไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้อุ้ยก็เอะใจคิดมาเป็นคนที่ชอบแบบแผลงๆหน่อยอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยบอกน้ำหวานว่าเฮ้ย เนี่ยแต่ฉันอ่ะ จะดับเครื่องแล้วเราอ่ะเอาเท้าว่าเข็นกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นไปคิดในใจว่าหน่องมันน่าจะยืนรออยู่หน้าบ้านมันคือบ้านมันอ่ะจะอยู่ตรงซอยห้าอยู่ประมาณแบบหลังที่สองเลย
อืม ครับ อืม ครับ
อืมคิดว่ามันน่าจะเดินออกมาตรงหน้าซอย
อืม
ก็กะว่าจะเข็นไปแล้วแห่ให้มันตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบ ด้วยความเป็นเด็กคิดคิดได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อุ้ยก็จอดรถตั้งแต่ซอยสองเลยดับเครื่องปึ๊บปึ๊บค่อยๆเข็นเอาเท้าเข็นกันกับไปกับเพื่อน
ครับ
เข็นไปประมาณถึงซอยสี่ อุ้ยก็จอดกึ๊บ
อืม
เออ แล้วแบบ ก็ มองไปข้างหน้าสักพักหนึ่ง
ครับ
ซึ่งปกติแล้วอุ้ยจอดปุ๊บ น้ำหวานเพื่อนก็ต้องถามว่าเฮ้ยมันเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
อืมอืม
เพื่อนก็ไม่ถามอะไร
ครับ
ซึ่งอุ้ยก็สำรวจดูแล้ว ตรงหน้าอุ้ยเนี่ยไม่ใช่หน่องแน่
อ่า
อืม ก็เลยหันไปหาน้ำหวานกลับไหม
ครับ
อืม น้ำหวานก็ ตอบกลับมาว่ากลับดิ
อืม
แต่ซึ่งตอนนั้นคือยังไม่มีบทสนทนาว่าเป็นอะไรยังไง
ครับ
พออุ้ยเบรกปุ๊บ หันไปหาเพื่อน
อืม
ถามว่ากลับไหมกลับ ก็เลี้ยวรถกลับ
ครับ
บ้าน
ครับ
ในใจคิดว่าในใจอุ้ยคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยที่บ้านก็ได้แต่ด้วยความอึดอัดใจ
อืม ครับ
ก็เลยไปจอดที่หน้าเซเว่น
อือฮึ
แล้วก็ถามเพื่อนว่าเห็นเหมือนกันไหม
ครับ
อืมซึ่งอุ้ยอะเห็นอุ้ยเป็นคนขับอุ้ยก็จะเห็นและอะไรรูปร่างอะไรอย่างนี้อยู่
ครับ
อุ้ยก็เลยให้เกียรติเพื่อนบอกก่อนว่าสิ่งที่มึงเห็นนะคืออะไร
อืม
ก็บอกเออแล้วที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยถ้าเห็นเหมือนกันอ่ะมันเป็นแบบไหน
อืม
อุ้ยก็ให้หวานบอกก่อน
ครับ
หวานก็บอกเป็นผู้ชายว่ะ
อืม
ตอนแรกคิดในใจเหมือนกันนึกว่าน้องแต่น้องไม่แต่งตัวแบบนี้แน่
ครับ
ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้น
อืม
ผูกไท
ผูกไทด้วย เออ
ใช่แล้วก็ใส่กางเกงเหมือนแบบกางเกงทำงานอ่ะ
ครับ
อืมสูงสูงหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม ซึ่งรูปร่างไม่ตรงกับหน่องเพื่อนเรา
อืม ไม่มีเลยหน่องเตี้ยๆอ้วนๆถึกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ครับ
อืมดูไปแล้วก็ไม่ใช่อุ้ยก็บอก
อืม
เออใช่อุ้ยก็เออตั้งแต่คำว่าเชิ้ตสีขาว
ครับ
ผูกไทอุ้ยก็เออได้แค่เออเออพอสุดท้ายนั้นมันบอกว่าแต่ไม่มีหัวนะมึง
อ๋อ คือเห็นทั้งตัวแต่เหมือนกับไม่มีหัว
ใช่
เออ ๆ
ถูก
ๆ ครับ
แล้วอุ้ยก็ขนลุกตอนตอนนั้นเลยป่ะ
อืม
เออใช่คือถึงบอกมึงไงว่ากลับไหม
ครับ
อะไรอย่างนี้
อืม
น้องหวานก็เออนั่นแหละเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นสติสตังก็ก็ไม่มีแหละสองคนก็แบบกลับบ้าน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 
อืม ครับ ครับ
ก็กลับบ้านไปแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันแต่นอนไม่หลับทั้งคืนเลย
อือฮึ
พยายามจะคุยเรื่องอื่นไปแต่ในใจมันก็คิดแต่เรื่องนี้แต่ว่าทั้งสองคนก็รู้ว่ากลัวทั้งสองคนแต่ก็ไม่พูดเรื่องนี้อีกเลยจนถึงตอนเช้า
ครับ
ตอนเช้าก็เจอน้องน้ำหวานกับน้องนัดกันไว้น้องก็เลยถามว่าอ้าวเมื่อคืนทำไมไม่มาล่ะ
อืม
ก็อุตส่าห์มารอแต่ไม่ได้รอข้างนอกนะรอในบ้าน
ครับ
อืมน้ำหวานก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน่ะไปแล้วนะ
อืม
แบบกลับ
อืม
มันน้องถามว่าเอาแล้วกลับทำไมอะทำไมมาถึงนี่แล้วทำไมถึงไม่เรียก
ครับ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
อืม ๆ ๆ
ซึ่งหน่องก็อ๋อ
ครับ
บอกว่าพี่ข้างบ้านอะเพิ่งเสียชีวิตไปโดนรถชน
อืม อ๋อๆ
แล้วก็เผาอยู่ที่วัดแห่งเนี้ย
ๆ ครับ
ข้างๆหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งเป็นไปได้ว่าพี่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้าบ้านเนี้ยเป็นประจำมาดูดบุหรี่บ้างมาออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา บ้านที่เขายืนประจำนี่คือเป็นบ้านเขาด้วยหรือเปล่า?
เป็นบ้านเขาใช่เพราะว่าบ้านหน่องเป็นบ้านหลังที่สองบ้านพี่เขาเป็นบ้านหลังแรก
อ๋อ อ้อ อา ครับ ๆ ๆเออ
อืม ซึ่งน่าจะเป็นวิญญาณที่ไม่ได้รับเชิญ
คืออธิ อธิบายไปละรูปร่างลักษณะให้เขาฟังทั้งหมดแล้วมันก็ตรงกับคนที่เสียไป
ใช่ตรงกับรูปรูปที่เขาไปแขวนตรงศพเลยเป็นแบบนั้นเลย
อืม อ่าอ่า ครับ ครับ เออแล้วเขาเสียไปก่อนหน้านั้นนานหรือยัง
อืม น่าประมาณสามวัน
อุ้ยพูดพอดีเลยอ่ะ
ประมาณสามวัน
เออเป็นจังหวะพอดีเลยสามวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แล้วจังหวะพอดีที่เราไปตอนนั้นพอดีอ๋อแต่หน่องเนี่ยเขาเขารออยู่แล้วแต่ไม่ได้รอหน้าบ้านนะเขารออยู่ในบ้านเพื่อรอให้เราเนี่ยไปเรียกถูกไหม
่ ใช่ ถูกต้อง
โอ้แต่เราเนี่ยไปไม่ถึง คือเห็น
ใช่ไปถึงแค่ซอยสี่
คือเห็นแค่ลักษณะว่าเฮ้ยมันมันไม่ดีแล้วถ้าฝืนไปต่อเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรหนักกว่านี้หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช
เออ่นะฮะเท่ากับว่าเรื่องราวที่เจอมาแล้วนี้คือเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ตัวแล้วก็มายืนอยู่หน้าบ้านเป็นจังหวะที่เราบังเอิญบังเอิญไปจูนติดเขาพอดี
ใช่ค่ะ อืมเป็นอย่างนั้น
เออ นะฮะตอนนั้นสิบสองสิบสาม
อืม
ยังยังเด็กมากนะฮะเอาจริงๆ
ใช
สิบสองสิบสามเด็กมากนะ
่แล้ว คือตอนแรกอุ้ยไม่เชื่อไงเพราะว่าถ้าอุ้ยเห็นคนเดียวนี่นะอุ้ยจะ
อืม อืม
ไม่เชื่อหรือ ถ้าสมมุติว่า อุ้ยพูดก่อนน้ำหวาน ว่าเฮ้ยฉันเห็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้น้ำหวานก็บอกเออฉันเห็นคงจะเห็นตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่อุ้ยเปิดโอกาสให้เขาพูดก่อนว่าเห็นเหมือนกันไหมซึ่ง
อื มอืม
มัน
ครับ
เหมือนกันเลยทุกอย่าง
เออซึ่งพอเขาพูดมาปุ๊บแน่นอนเลยว่าเออใช่แน่นอน
ใช่แน
เออ อันนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวป่ะอุ้ยที่เจอเรื่องอย่างเงี้ยที่มันใกล้ๆเคียงกับเรื่องผีผีสางๆแบบเนี้ย
่ๆคือตอนเด็กๆตอนอนุบาลนะมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม อืม
แต่แบบมันอาจจะเป็นเรื่องแฟนตาซีไปหน่อยคือแบบเหมือน เหมือนว่าแบบไปเจอผีตานีอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงยังไงเล่าได้เล่าได้เล่าได้อยากฟังอยากฟังอืม
คือตอนอนุบาลแบบรถโรงเรียนจะต้องจะต้องมารับอุ้ยตอนตอนเด็กๆ
ครับ
แบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเด็กที่อยู่หัวเป็นต้องรับคนแรกอ่ะจะต้องตื่นประมาณสัก
อ่า
ตีห้าครึ่งเนี่ยต้องออกมารอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ซึ่งเป็นเป็นเป็นบ้านแรกที่รถจะต้องมารับ
ใช่
อืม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 
ใช่แล้วเป็นบ้านสุดท้ายที่เขามาส่ง
ที่รถจะมาส่งอืมอืมอืม
อารมณ์ประมาณนี้อุ้ยก็ต้องตื่นเช้าตีห้าครึ่งจะต้องออกมารอเขาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
มันแล้วแต่ก่อนหมู่บ้านอ่ะแต่ก่อนบ้านเก่าเนี่ย ทางระหว่างทางมันจะมีแบบเหมือนป่าแล้วในป่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบมีต้นกล้วยอยู่ข้างหน้า
อืม ครับ
ก็เดินผ่านทุกวันทุกวันตอนที่เดินผ่านอ่ะอุ้ยแบบวิ่งตลอดอ่ะ
อืม
วิ่งหลับตาวิ่งหลับตาตลอดแล้วมีวันหนึ่งก็คือแบบ อยู่ดีก็เดินเดินเดิน
ครับ
กั้นกั้นใจที่แบบไม่อยากวิ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็เจอ เป็นเหมือนผู้หญิงใส่สบายอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ย
อืมยืนอยู่ตรง
ยืนอยู่ตรงต้นกล้วย
สบายสีอะไรตอนนั้นที่เห็น
สีเขียวเลยเหมือนแล้วแต่งเหมือนชุดไทย
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนตำนานที่เราได้ยินได้ฟังกันมานะคือสบายเขียวยืนใต้ต้นกล้วย
ใช่ ใช่
เออเออ
อะไรอย่างนั้นเลย
ครับ
ซึ่งอุ้ยก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคืออนุบาลอะอนุบาลสาม
เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่รู้ว่าเขาโผล่มาตอนนั้นคือมันตกใจ
ครับครับ
ก็ก็ไม่ได้ไม่อะไรก็วิ่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คือแบบก็วิ่งตลอดไม่เคยแบบเดินช้าเลยผ่านจากตรงนั้นไป
อืม เออ แล้วได้ไปถามผู้ใหญ่ไหมว่าเนี่ยแม่พ่อหนูเห็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
ได้ไปคุยไหม
ไม่เคย ไม่เคยถามไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
อันนี้คือเก็บไว้เองตอนเด็กเนี่ยนะเก็บไว้เองเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเออ นั่นคือ
แล้วแบบอนุบาลอ่ะ
อ่านั่นคือสองเรื่องที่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 คิดว่าน่าจะเจอในสิ่งที่เราเรียกว่าผีหรือว่าวิญญาณ
อือฮึ ใช่อือฮึ
อ่าแล้วหลังจากนั้นไม่เคยเจออีกเลยแต่เป็นคนที่กลัวผี
มี ก็มีอีกเรื่องนึงนะจริงๆมีอีกเรื่องนะเรื่อง
อืม
เรื่องประมาณเกี่ยวกับ เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับไอ้เรื่องผีถ้วยแก้วอะค่ะ
เล่นผีถ้วยแก้วด้วย
ใช่
นี่เป็นผู้หญิงห้าวมากเลยนะเนี่ย เอออ่ะเป็นยังไงผีถ้วยแก้วไปไปไปเจออะไรมา
ก็เนี่ยเราราวมหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนกันพอแบบ
ยังเป็นเป็นเรียกประสบการณ์วัยเด็กล้วนๆเลยนะ
ตอน ใช่ใช่
เออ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 
หรือแบบตอนเด็กๆมันยังไม่มีอะไรเข้ามาในหัวมากแบบพอโตแล้วแบบมันมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นคิดได้มากไงอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืมอืม
มันก็จะมีอีกเรื่องนึงผีถ้วยแก้วแบบตอนเด็กๆก็แก่นๆกับเพื่อนตอน
อ่า
เย็นๆไม่รู้จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนสี่ห้าคน
ครับ อืม
อืมแล้วเพื่อนก็แบบมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมาให้เล่นวันหนึ่งมีผีถ้วยแก้วมาให้ลองเล่นกันมีบทสวดทุกคน
อืม
ทุกคนคงเคยเล่นกันนะ
เคยเคยเคยอืม
เคย เคยเล่นใช่ไหม
ฮะ
ก็แบบ เนี่ยการเล่นผีถ้วยแก้วก็ต้องเอานิ้วใช่ไหมคะไปอยู่รวมกันตรงหัวหัวแก้วใช่ไหม
ก้นแก้วก้นแก้ว
ก้นแก้วก้นแก้วตรงนั้นแล้วก็แบบประคองกันให้ดีนะ
อืม ฮะ อืม
อย่าให้หลุดออกจากกัน
ครับ
แล้วก็เชิญวิญญาณมีบทสวดตั้งสมาธิ
ตอนนั้นเล่นกันกี่คน
สี่คน
สี่คนพอดีอืม
ใช่แต่ก็จะมีเพื่อนของเพื่อนที่แบบอ่ะแฟนเพื่อนบ้างเพื่อนของเพื่อนที่รอกลับด้วยกันบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องประมาณห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อือฮะ ก็ทำพิธีอะไรเสร็จสรรพปุ๊บอ่ะผีลงละ
ครับ
รู้ว่าผีลงยังไงคืออ่ะเดินไปทางนั้นอ่ะเดินไปดอเด็ก
อืม อืม
แก้วก็จะไปละส่วนตัวอุ้ยเองนั้น ตอนนั้นน่ะที่เล่นไม่เชื่อ
ครับคิดว่าเพื่อนดัน
มัน คิดว่าเพื่อนดัน
อืมอืม
มันไม่มีวิทยาศาสตร์อะไรที่มันมา support ได้ว่า
ครับ
มันจะมีวิญญาณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ก็ไม่เชื่อก็เล่นตามเพื่อนไปเพื่อนถามตอนนั้นคุณทันโทนวนิช
ครับ อืม
เสียชีวิต
อืมฮึ
ก็เลยแบบเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลยถามว่าเขาเสียชีวิตไปด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้ว่าเกิดทันกันหรือเปล่าทันโทนวนิช
อืม
เขาเสียชีวิตโดยการที่เขาโดดน้ำตายตอนนั้น
ครับอืมอืม
อือฮึ ก็เล่นก็ถามไปว่าเออเนี่ยใครเสียชีวิตมีใครเจ้าที่ที่นี่แรงไหมอ่ะถามไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จ มีเพื่อนข้างๆอุ้ยสะกิดอุ้ยบอกว่า เฮ้ย มือกูหลุดว่ะ
อืม
ตอนนั้นคืออุ้ยก็ไม่ได้อะไรหลุดแล้วยังไง
อืม
คือ ที่เราเล่นกันเนี่ยมันเหมือนมีประมาณว่าถ้ามือหลุดเนี่ยมันเหมือนจะต้องรีบวิ่งไปที่ห้องพระโดยกั้นหายใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
อืมตามที่เคยรู้กันคือพอหลุดปุ๊บพอรู้ว่าหลุดต้องรีบวิ่งโดยการกั้นหายใจไปที่ห้องพระแล้วก็สวดมนต์อะไรไปเพื่อที่จะไม่ให้วิญญาณหรือผีเข้าสิง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ อ่ะพอสะกิดหลุดอุ้ยก็บอกเฮ้ยหลุดเหรอ อุ้ยเองเป็นคนพูดว่าเฮ้ยหลุดเหรอ
อืม
สักพักทุกคนก็ ทุกคนก็มือหลุดออกจากกันแต่ไม่แต่ไม่วิ่ง
ครับ อืม
แต่ว่าเพื่อน ที่ข้างๆชื่อจูน
ครับ อือฮึ
อยู่ดีๆก็ชัก
ครับ
ชักปะปะคุณก็เฮ้ยเป็นอะไรวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะหนึ่งจูนเนี่ยนะเป็นเด็กที่เรียบร้อย
ครับ อืม
ไม่สุงสิงกับใคร
ครับ
แล้วเธอก็นั่งทำการบ้านอยู่ห่างจากพวกเราเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกว่าเราคุยอะไรกัน
อืมอืม
เธอก็ชักชักชักตีโต๊ะตีโต๊ะชักชักแล้วก็กรีดร้อง
ครับ อืม
เพื่อนๆที่บอกว่ามือหลุดเนี่ยไม่ได้วิ่งไปไหนแต่วิ่งไปหาจูน
อืม
บอกถามจูนว่าเฮ้ยจูนเป็นอะไร
ครับ
จูนก็ไม่ตอบแล้วก็ฟุบลงไปที่โต๊ะ
อืมอืม
หัวนี่แบบกระแทกไปกับโต๊ะแบบอย่างแรงมาก
ครับครับ
เราก็แบบเฮ้ยจูนเป็นไรเป็นไร สักพักจูนตื่นขึ้นมาเราก็ตาแดงแดงจริงๆ
อืม อืม
คือเห็นแล้วว่าแดงมากๆตาแข็งตาแดงคือทุกอย่างมันรู้สึก
ครับ
เหมือนผีเข้าสิงจริงอะเกร็งตัวตาแดง
อืม
แล้วร้องร้องกรีดตลอดเวลาเสียงดังมึงมึงมึงอย่างเงี้ยตลอด
อืมอืม ครับครับ
แล้วทุกคนก็แบบพยายามเอาแบบมีแหวน แหวนพระสร้อยพระอะไรอย่างเงี้ยคือจูนก็จะปัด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 
อืมอืม ครับ
ไม่ให้ไม่ให้โดนตัว
อือฮึ
สักพักจูนวิ่ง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 เราก็แบบชิจูนเป็นไรอ่ะจูนเป็นไรแต่ทุกคนก็วิ่งกรูตามเข้าไป
ครับ อือฮึ
วิ่งไปที่ห้องนาฏศิลป์
ครับ
แล้วก็ไปยืนรำหน้า เอ่อ
ไปรำเลยเหรอ
ใช่ค่ะยืนรำ
อืมอืมอืม
หน้าพ่อแก่
ครับ
ในห้องนาฏศิลป์
อือฮึ
ยืนรำปุ๊บปุ๊บ พวกเราก็แบบวิ่งกรูกันไปกลัวแบบในใจกลัวคิดว่าแบบถ้าผีเข้าสิงแล้วกลัวจูจะโดดตึกเพราะตอนนั้นเราอยู่ตึกชั้นหก
ครับ
ก็กลัวเพื่อนจะโดดตึก
อืม
แต่เห็นจูนวิ่งไปห้องนาฏศิลป์แล้วก็รำแล้วอยู่ดีก็ฟุบลงไปแบบหัวกระแทกพื้นอีกแล้วอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
อืม สลบลงไปปุ๊บ
ครับ
พวกเราก็เข้าไปแบบเฮ้ยจูนเป็นไรจูนเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยตื่นตื่นตื่น
อือฮึ
ส่วนตอนนั้นแบบรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะแบบไม่น่าเล่นแผงแผงอะไรแบบนั้นเลย
ครับครับ
จูนก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามว่า พวกแกเป็นอะไรกันอะ
อืม
กลับมาแบ๊วเหมือนเดิมอะ
เหมือนแบบไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่องว่าที่ตัวเองก่อนหน้านี้เป็นอะไรไป
ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อืม
แบบเฮ้ยพวกแกทำอะไรกันแล้วมาอยู่ที่ห้องนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เพื่อนเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยแกไม่รู้สึกตัวจริงเหรอพยายามจะถามว่าแกไม่รู้สึกตัวจริงเหรอวะ
อืม
ว่าแกทำอะไรลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อกี้แกแบบตะโกนโหวกเวกโวยวายตาแดงตัวเกร็ง
อืม
ด่าทออะไรอย่างเงี้ยแกไม่รู้แกไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ
ครับครับ อ่า
บอกไม่รู้มันไม่รู้แต่รู้ว่าเหนื่อยมากมันพูดอย่างเงี้ย
ครับอืม
รู้ว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก
ฮะ
แล้วอยู่ดีมาห้องนี้ได้ยังไงมันมันก็คิดว่าพวกเราพามันมาแล้วมันก็คงแบบเพลียแล้วก็นอนหลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
เออ
ก็เลยก็เลยแบบ เออเล่าให้มันฟังเราพวกพวกพวกอุ้ยกับเพื่อนๆ
ฮะ
ก็ ไม่ไม่ได้เล่นอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัว
อืม ใครเป็นคนเอามาอุ้ยอันเนี้ย
แล้วตื่นเช้า เพื่อนผู้ชายอ่ะในห้อง
พูดเขาไปเอามาจากไหนเขาบอกป่ะ
เหมือนแบบเขาไปดู ดูแบบแบบพี่เขาพี่ข้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงแบบเอามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า อ๋อไปยืมเขามาหมดเลยไปยืมอุปกรณ์คือไม่ได้ทำเองใช่ไหม
ยืม ไม่ได้ไม่ได้ทำเองยืมยืม
เออเออเออ ครับ
อืม แต่เราตื่นเช้ามาอุ้ยก็ชวนเพื่อนอีกคนนึงแต่ไม่ได้ไปทั้งหมด
อืม
ไปทำบุญแล้วก็บอกเขาว่าเออขออโหสิกรรมนู่นนี่นั่นสิ่งที่ทำลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ทำบุญให้เรียบร้อยอืมตอนนั้นคิดได้แค่นั้นเลย
ครับ อืม ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นที่ที่ที่เขาเป็นอาการอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าวิญญาณใครเข้าก็ไม่รู้นะตอนนั้น
ไม่รู้เลย
เออเออมันมันบอกไม่ได้ก็คือพวกเนี้ยเราเราเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราจะมีการเชิญวิญญาณแต่เราไม่รู้หรอกว่าเราไปเชิญวิญญาณใครมาต่อให้เรียกชื่อมาแต่อย่าลืมว่าบริเวณนั้นเนี่ยอ่ะถ้าเราเชื่อกันเรื่องนี้ก่อนบริเวณนั้นก็จะมีวิญญาณสัมภเวสีวิญญาณอะไรแถวๆนั้นน่ะอยู่เยอะแยะ
ใช
มันก็อาจจะเป็นตรงนั้นเนี่ยที่อาจจะมาเข้าแทนก็ได้
่ ใช่
ถูกไหมเออ
อืม
อันเนี้ยผมเคยเจอมีอยู่ช่วงหนึ่งยุคผีถ้วยแก้วโอ้โห เล่นกันแบบทั้งบ้านทั้งเมืองเยอะมากอะไรอะไรก็ผีถ้วยแก้วฮอตมาก
เรียกว่าฮอต ใช่
แล้วก็มีไปเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตอนนั้นทำงานเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาทำกระดานผีถ้วยแก้วขึ้นมาเขาใช้อะไรเขียนนะรู้ไหมฮะใช้เลือด
อืม ค่ะ ใช้เลือด
ใช้เลือดตัวเองเขียนตัวหนังสือขึ้นมาผมก็ถามเอ้ยทำเพื่อ <laughs> ทำเพื่ออะไรทำทำไมเขาบอกมันจะได้ขลังพี่
อ๋อนึกว่าจะแบบให้ผีได้กลิ่นเลือดอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ฮะเอาเอาเข็มหรือมีดเนี่ยเจาะนิ้วแล้วก็เขียนเป็นพยัญชนะขึ้นมาทั้งหมดอ่ะ โอ้โหเฮ้ยมันมันมันคุ้มแก่การเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ฮะมันคือมันเสียเลือดเสียเนื้อมันมันไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ไงอ่าแต่ยุคนี้มันมันบางๆลงไปแล้วฮะเรื่องของผีถ้วยแก้วเบาๆลงไปแล้ว
อือฮึ ใช
นะเอออ่ะอุ้ยนั่นคือเรื่องราวประสบการณ์ทั้งหมดนะที่เราได้คุยกันประมาณนึงก็แล้วกันทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องของงานที่เราทำกันอยู่ในส่วนของ
่ ใช่ค่ะ ค่ะ
Rooms ตรงนี้ฮะว่ากันถึงเรื่องของแสบซวงทะลวงไส้ถ้าคุณผู้ฟังฟังกันอยู่อยากเข้าไปดูดูกันได้ยังไง
ค่ะ ก็ดูกันก็คือได้ที่เดียวกับที่พี่แจ็คอยู่เลยนะคะแต่ว่าเปลี่ยนช่องทางนิดนึงค่ะจากที่ห้องพี่แจ็คก็จะเป็นห้องแสบทรวงทะลวงไส้ก็จะมีหน้าอุ้ยนะคะอุ้ยช็อกกี้นะคะแล้วก็พิธีกรอีกคนหนึ่งนะคะชื่อว่าเทคแคร์นะคะ
อืม จ้ะ อืม ครับ อืม อ่า
แล้วก็ยังมีพิธีกรรับเชิญอีกคนหนึ่งนะคะชื่อว่าเฮียอ๋อนะคะเฮียอ๋อเนี่ย
ครับ
พิเศษเลยเขาจะมากับข่าวเพีย
อืมข่าวเพลีย
ข่าวที่แบบ เฮ้ยมีได้ยังไงอ่ะเกิดขึ้นได้ไง
ๆอ่า
จะมีทำไมอะไรอย่างเงี้ยข่าวเพียๆกับเฮียอ๋อ
ครับ เออ
อือหือ
วันไหนอุ้ยวันไหน
เนี่ยแหละค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มนะคะแล้วก็
ทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่ม
สดๆเลยแบบพี่แจ๊คอย่างนี้เลยสามารถพูดคุยกับอุ้ยได้เลย
อ๋อเข้าไปดูแบบสดๆด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลยเดี๋ยววันไหนวันจันทร์ว่างๆหนึ่งทุ่มเดี๋ยวจะแวบเข้าไปแซวบ้าง
อือฮึ นะคะ มาเลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามฝากติดตาม
เออ จ้ะ
channel ด้วยนะคะ channel นะคะแล้วก็เพจนะคะแสบทรวงทะลวงไส้ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะที่
อือฮึ ครับ
YouTube ก็เป็นแสบทรวงทะลวงไส้ที่เพจก็เป็นแสบทรวงทะลวงไส้ค่ะแล้วก็
ครับ อ่ะฝากเข้าไปกดไลค์กันด้วย
ค่ะ ใช่เพราะเร็วๆนี้อาจจะมีการเพิ่มวันเพิ่มเวลาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ
ก็ถ้าใครชอบประเด็นที่มันเกี่ยวกับโลกโซเชียลที่เขาเมาท์มอยกันหรือดาราหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
หรือเรื่องเรื่องแบบสิบสี่ที่มันเป็นเรื่องลับๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ยังไม่มีใครรู้อ่ะ
อืมอืม
มามามาถามมาถามไม่ได้อาจจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหเออนี่น่าน่าจะแนวทางลึกเขาเรียกว่าสายลึกสายลึก <laughs> เออ
หรือถ้าใครอยากถามเรื่องพี่แจ็คเนี่ยนะ
อืม
ว่าเออว่า
แมวสิอุ้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
แมวสิแมวสิแมวสิ
มามากระซิบหลังไมค์ได้มีเรื่องมีเรื่องลับๆกับพี่แจ็คอยู่เหมือนกัน
เออ เฮ้ยไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีอ๋อโอเค
เอออ่ะอุ้ยนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากฝากผลงานน้องด้วยนะครับอยู่ในรูมเนี่ยแหละนะครับแสบทรวงทะลวงไส้ทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่มตรงนะฮะเข้าไปดูกันได้ลองบอกว่าทางรูมของเรานี้ปีหน้านี้เริ่มแบบว่าขนขบวนยกทัพกันลงจอแล้วนะฮะท่านไหนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันยังไม่ได้เข้าไปสมัคร
ค่ะ ค่ะ
login member รีบเลย
รีบเลยตอนนี้เขาจะมีแจกเฟอร์รารี่แจกลัมโบกินี่ด้วยนะคะซุปเปอร์คาร์เลย
รีบเลย Lamborghini โอ้ในห้องตอนนี้อยากจะบอกว่าวิ่งกันเข้ามาเกลื่อนมากเลย <laughs> หรือ
วิ่งเข้ามาเยอะๆวิ่งเข้ามาเยอะ
หรือวิ่งเข้ามาหรือวิ่งหรือวิ่งเข้ามาเออเข้ามาเหอะเข้ามาเยอะๆเลยนะฮะได้ครับอุ้ยยังไงก็
ๆค่ะ
อ่าเรา